เขาบอกว่าเนี่ย ข้าพเจ้าได้นามว่าเป็นพราหมณ์ย่อมให้ทาน ย่อมทำความเชื่อว่าทานนี้ต้องสำเร็จแก่ญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้ว เห็นนะ ขอญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วจงบริโภคทานนี้ พวกพราหมณ์ก็ทำความเชื่อว่าอย่างเงี้ยว่าเวลาเขาให้ทานเนี่ยต้องสำเร็จนะ แล้วญาติที่เขาตายไปเนี่ยต้องได้ทาน นะ ต้องได้บริโภค แล้วเขาก็เลยถามพระเจ้าว่าไอ้ความเชื่อเนี่ยมันถูกไหมมันจริงไหม ดูซิพระเจ้าตอบยังไง <coughs> พระเจ้าบอกว่าดูก่อนพราหมณ์ทานนั้นย่อมสำเร็จในฐานะแลย่อมไม่สำเร็จในอฐานะ ทั้งสำเร็จและไม่สำเร็จ พราหมณ์ก็ถามต่อว่าแล้วฐานะคืออะไรอฐานะคืออะไร นะ เพราะนั้น พระศาสดาก็ไล่ตั้งแต่อฐานะฐานะที่จะไม่สำเร็จตามความเห็นของคุณเนี่ย นะ ฐานะแรกคืออะไร ไปเป็นสัตว์นรก บอกว่าบุคคลบางคนในโลกนี้เนี่ยเป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการพูดเท็จพูดส่อเสียดนะคือยุยงให้คนแตกกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นมีมิจฉาทิฏฐิพยาบาทมีมิจฉาทิฏฐิเนี่ย10 อย่างคืออกุศลกรรมบท10เมื่อเขาตายไปเนี่ยจะไปเกิดเป็นสัตว์นรกนะ เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในนรกนั้นย่อมตั้งอยู่ในนรกนั้นด้วยอาหารของสัตว์นรก ดูก่อนพราหมณ์ฐานะอันไม่เป็นที่เข้าไปสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แลเป็นอฐานะ ดังนั้นถ้า ญาติเราไปเกิดเป็นสัตว์นรกทานนี้ไม่ได้ที่โยมให้ไปเนี่ย นะ ดังนั้นโยมก็ต้องปรับความคิดใหม่ว่าเอ๊ะ คนเราทำแล้วคนอื่นได้เนี่ยมันได้จริงไหม พุทธเจ้าบอกมีทั้งได้และไม่ได้ นี่กำลังไล่ข้อที่ไม่ได้ นะ ทีนี้ข้อที่สองเนี่ยพระองค์ก็บอกว่าบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ไล่ไปจนถึงความเห็นผิด บุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงกำเนิดเดรัจฉาน ย่อมตั้งอยู่ในกำเนิดเดรัจฉานนั้นด้วยอาหารของสัตว์ผู้เกิดในกำเนิดเดรัจฉาน เห็นไหม ดูก่อนพราหมณ์แม้ฐานะอันเป็นที่ไม่เข้าไปสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แลก็เป็นอฐานะ ดังนั้นถ้าโยมไปเกิดญาติเราไปเกิดเป็นเดรัจฉานก็ไม่ได้ อันนี้ข้อที่สาม ข้อที่สามเนี่ย จะสังเกตเห็นว่าพระศาสดาเนี่ยมาพูดถึงมนุษย์เลย จริงๆแล้วต้องเรียงอะไรพระองค์เรียง นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์และเทวดานี่พระองค์กระโดดข้ามเปรตวิสัยไป นะมาพูดถึงมนุษย์นะ แล้วก็บอกว่าบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามไล่กุศลกรรมบท10 ข้อ แล้วบอกตายไปเนี่ยเขาเข้าถึงกำเนิดของมนุษย์ พระองค์บอกว่าเขาย่อมเลี้ยงอัตภาพในมนุษย์โลกนั้นย่อมตั้งอยู่ในมนุษย์นั้นด้วยอาหารของมนุษย์ ดูก่อนพราหมณ์แม้ฐานะอันเป็นที่ไม่เข้าไปสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี่แหละก็เป็นอฐานะ ญาติเราไปเกิดเป็นมนุษย์อดอีกไม่ได้ อันที่สี่ต่อมาพระองค์บอกว่าไปเกิดเป็นเทวดา เทวดาก็เลี้ยงอัตภาพเขาด้วยอาหารของเทวดา ทานนี้ก็ไม่ได้ สี่ฐานะ ในคติห้าดังนั้นถ้าญาติเราไปเกิดเป็นสัตว์นรก เดรัจฉาน มนุษย์เทวดาสี่ภพนี้ ไม่ได้ทานนี้ จากนั้นพระองค์ก็ไล่เรื่องความสำเร็จ <coughs> พระองค์บอกว่า ดูก่อนพราหมณ์ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ไล่ไปจนถึงมีความเห็นผิด บุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงเปรตวิสัย เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในเปรตวิสัยนั้นด้วยอาหารของผู้เกิดในเปรตวิสัย หรือว่ามิตรอมาตย์ญาติสาโลหิตของเขาย่อมเพิ่มให้ซึ่งปฏิภาณมัย นะจากมนุษย์โลกนี้ ดังนั้นเปรตกินอาหารสองอย่าง อาหารของเปรตกับที่มนุษย์ทำให้ นะเพราะนั้นฐานะเดียวที่จะได้คือเปรต ชานุโสนีหยุดถามไหมไม่หยุดถามต่อ บอกว่าถ้าญาติของเขาไม่ไปเกิดเป็นเปรตล่ะใครจะได้ นะ เนี่ย ท่านโคดมผู้เจริญก็ถ้าญาติสาโลหิตของผู้ล่วงลับไปแล้วนั้น ไม่เข้าถึงฐานะนั้นใครเล่าจะบริโภคทานนั้น <coughs> พระองค์ตอบว่า ดูก่อนพราหมณ์ ญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วแม้เหล่าอื่นของทายกนั้น ที่เข้าถึงฐานะนั้นมีอยู่ญาติสาโลหิตเหล่านั้นย่อมบริโภคทานนั้น ไอ้ญาติที่ตายไม่ได้แต่ญาติเราเหล่าอื่นนั่นน่ะจะได้ ชานุโสนีหยุดถามไหมไม่หยุดนะถามต่ออีก แล้วถ้าญาติเหล่าอื่นของฉันน่ะไม่ไปเป็นเปรตล่ะใครจะได้ พระศาสดาตอบยังไง ดูก่อนพราหมณ์ฐานะที่จะพึงว่างจากญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วโดยการช้านานเช่นนี้มิใช่ฐานะมิใช่โอกาสที่จะมีได้ นั่นแสดงว่าการที่ญาติของเราเนี่ย จะไม่เหลือเป็นเปรตเนี่ยพุทธเจ้าบอกเป็นไปไม่ได้ ต้องเหลือแน่นอนอย่างน้อยหนึ่งคน นะฐานะที่จะว่างจากญาติเราที่เป็นเปรตเนี่ยเป็นไปไม่ได้ นะ พระองค์จึงบอกว่าอีกประการหนึ่งแม้ทายกก็เป็นผู้ไม่ไร้ผล นั้นการให้เนี่ยไม่ไร้ผล อย่างน้อยก็ได้กับญาติเราคนอื่นที่ยังหลงเหลือเป็นเปรต